สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลใน Android นะครับ ฐานข้อมูลก็เป็นตัวเล็กๆนะครับ มี คือใช้ตัวนี้ครับ ใช้ SQLite นะครับ เป็นฐานข้อมูลนะฮะใน Android นะครับ ก็มาดูวิธีการสร้างกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากการที่เรา สร้างคลาสใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก็ new เป็น Java class นะครับ ใส่ชื่อคลาสไปนะครับ เช่น ชื่ออะไรก็ได้นะครับนี่ก็ตั้งว่า db helper นะครับ <coughs> นะครับ กดโอเคนะครับ โอเคนะครับ คลาสนี้นะครับ สืบทอดนะครับมาจาก SQLite นะครับ Open Helper นะครับ แล้วก็ ต้องเขียน method นะครับอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือ constructor แล้วก็ onCreate นะครับ แล้วกดปุ่มนี้นะ alternate insert นะครับ แทรกโค้ดเข้าไปนะครับ เป็น constructor นะครับ เลือกเวอร์ชันแรกนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรา ส่งแค่พารามิเตอร์ตัวเดียวพอนะครับ ก็ที่เหลือนะฮะก็คือ name นะคือเราไปเรียกตัว constructor ของ superclass ต่อนะครับ แต่ว่าที่เราส่งให้เขาเนี่ยก็คือชื่อของฐานข้อมูลนะครับ อาจจะตั้งชื่อว่า test นะ .db นะครับ แล้วก็ factory เป็น null นะครับ ส่ง null ไป นะครับ version นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ใส่เป็น constant นะครับ ให้เขานะครับ ครับประกาศไปนะครับ public static final int นะครับ version เป็น 1 นะครับ เวอร์ชันแรกนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ยัง error อยู่นะ เพราะว่ายังไม่เขียน ยังไม่ override ตัว onCreate นะครับ ก็ override นะครับ onCreate นะครับ กด Ctrl O นะเมื่อกี้นะ ถ้าเป็น Windows นะครับ onCreate นะครับ ยังไม่หายนะครับ error นะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น <coughs> onUpgrade ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับนะก็กด Ctrl O นะครับ หรือว่าเลือกเมนูนี้ก็ได้นะครับ Code แล้วก็ Override Method นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้อง override นะครับ คือ onUpgrade นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มี 3 method นะครับ สร้างไว้สร้างรอไว้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนลำดับใหม่แล้วกันนะครับ เอา constructor ไว้ข้างบนกันนะครับ แล้วก็ onCreate ไว้ถัดไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คร่าวๆนะครับ มันจะโยงกับเลขเวอร์ชันนะครับ ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเวอร์ชันแรกหรือว่าที่ยังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลมาเลยนะครับ method ตัวนี้จะถูกเรียกขึ้นมานะครับ onCreate ถูกเรียกขึ้นมานะครับ พอเรียกแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง create table ในนี้นะครับ เพื่อ SQL นะครับ เพื่อใช้ในการสร้าง table ต่างๆนะครับ ในฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็ถูกเรียกหนแรกหนเดียวนะครับ ตอนที่ถูกสร้าง database ขึ้นมาครั้งแรกนะครับ แต่ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันนะครับ เช่นเราแก้เวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ก็ method นี้นะฮะ onUpgrade ก็ถูกเรียกขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะมีการ drop table เก่าทิ้งนะครับ ก็ได้นะครับ สร้าง table ใหม่นะครับ ก็ได้นะฮะ drop table ทิ้งนะฮะสร้าง table อันใหม่ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะ alter table อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ ก็เป็นคำสั่ง SQL ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็สมมติเราเริ่มต้นที่เวอร์ชัน1ก่อนแล้วกันนะครับ มาถึงปุ๊บนะครับ เราก็สร้าง database นะครับ ผมเขียนชื่อย่อๆนะว่า db แล้วกันนะครับ ก็สร้าง table นะครับในคำสั่งนี้ครับ db.exec sql นะครับ execute SQL นะครับ มาถึงก็นี่เลยครับ create table นะครับ ตั้งชื่อไว้นะครับ อาจจะชื่อเป็น product นะครับ product ก็มี field ต่างๆตามนี้นะครับ ก็เริ่มต้นมาก็เป็น id ก่อนนะครับ id ก็เป็น integer นะครับ เป็น primary key นะครับ แล้วก็ auto increment ด้วยนะครับ เป็น key ที่ตัว database เนี่ยเติมค่าให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ not null นะครับ primary key ไม่เป็น null นะครับ อันนี้ก็ field แรกนะครับ จริงๆก็ใช้เป็น string แล้วก็ต่อๆก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจนะ เขียนเป็นบรรทัดเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นชื่อของ product นะครับ ก็เป็นข้อความนะ เป็น text นะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็น product นะครับ สร้าง table มาตัวหนึ่งชื่อ product นะ มี ID นะครับ มี name นะครับ ชื่อของ product นะครับ ครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะไป ที่ตัว activity นะครับ สั่งสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็เรียกคลาสที่เราเขียนขึ้นมาเมื่อกี้ db helper นะครับ helper เท่ากับ new db helper นะครับ ส่งตัว activity ไปนะครับ this ไปนะครับ แล้วก็ สร้าง class database ขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่าให้ helper เนี่ยนะครับ สร้าง writable database นะครับ เขียนได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สร้างปุ๊บนะครับ ปิดเลยนะครับ close เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยว ลองรันดูนะครับ ก็สังเกตนะครับแอปตัวนี้นะครับ อยู่ในแพ็กเกจที่ชื่อว่า thacku นะครับ แล้วก็ db นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการสร้างฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ ไปดูในตัวนี้ครับ Android นะครับ Device Monitor นะครับ เราจะไปดูว่า Database เนี่ยถูกสร้างไว้ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ ครับก็รันเสร็จแล้วนะครับ db ขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูที่ Android Device Monitor นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอ ยุบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับนะ ก็ไปดูที่โฟลเดอร์นี้ครับ โฟลเดอร์ data นะครับ data แล้วก็ data อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ หา package นะครับ ที่ชื่อว่า th นะครับ ackuDB นะครับ ก็เป็นชื่อแพ็กเกจเมื่อกี้นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ database ครับอันนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ามีไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้ถูกไหมฮะ ชื่อว่า test.db นะครับ ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่า database เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ